สังคมแปรเปลี่ยน วัฒนธรรมปลวนแปร มาช่วยกันสร้างสรรค์สังคมให้ดีขึ้นด้วยหลากหลายวิธี ในรายการ สังคมดีไม่มีขาย ดำเนินรายการโดย สัญญพงษ์จิรารัตน์วัฒนา และทวีพันธ์ อิงคานุสรณ์
ครับสวัสดีครับคุณฟังครับ รายการสังคมดีไม่มีขายกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ
วันนี้ผมสัญญพงษ์จิรารัตน์วัฒนานะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะดิฉันลัคนาจำปานะครับ
วัชระชันตากมลพงศ์สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับ
ทางรายการขอขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทยและคุณทวีพันธ์ อิงคานุสรณ์ที่ได้ให้การสนับสนุนรายการนะครับ
ทุกชีวิตต้องการไฟฟ้าเพื่อ
จะได้ไม่กลัว ไม่มีเลยไม่มีเลยอ่ะ
เพื่อจินตนาการของเด็กๆ
เพื่อชีวิตที่เบ่งบานบานบาน
ให้ฝันผมเป็นจริง
เพื่อความอิ่มท้อง เพื่อความปลอดภัยเห็นไหม เห็นแนบเลย เพื่อความสุข
เราจำเป็นต้องมีโรงไฟฟ้าให้เพียงพอเพื่อทุกการพัฒนา และเพื่อชีวิตใหม่ที่เพิ่มขึ้น
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
เป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะดิฉันลัคนาจำปารับหน้าที่ดำเนินรายการในช่วงคนดังพลังบวกนี้วันนี้เราก็จะได้เรียนเชิญนะคะน้องที่น่ารักอยู่ท่านหนึ่งสนิทกันมากนะคะก็คือคุณพัสพงศ์พิทักษ์ภูลศิลป์นะคะคุณพัสพงศ์นี่เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Hawkeye Intertrade นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่นำเข้าเกี่ยวกับเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์นะคะเดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนกันนะคะแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆอีกนะคะที่น่าสนใจวันนี้ก็ขอต้อนรับน้องยอดหรือว่าคุณพัสพงศ์พิทักษ์ภูลศิลป์สวัสดีค่ะน้องยอดค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็จะมาพูดคุยกันก่อนอื่นก็คงต้องถามหน่อยละเพราะว่าเอ่อเรื่องของธุรกิจทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยก็เรียกว่าน้อยนะคะไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ก็คงจะต้องเอ่ออยากจะให้เขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้คุณผู้ฟังได้รับรู้รับทราบนะคะว่าเอ่อทางด้านอาวุธเนี่ยนะคะธุรกิจทางด้านค้าอาวุธต่างๆพวกนี้เนี่ยพี่ทราบมามันมีเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์มียุทธปัจจัยหรือยุทธภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยมันแยกเป็นยังไงคะคำว่ายุทโธปกรณ์นี่คืออะไรคะ
ครับก็ในส่วนของยุทโธปกรณ์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการรบโดยตรงนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องเรื่องของไม่ว่าจะเป็นรถถังก็ดี
ค่ะ
ปืนใหญ่ก็ดี พวกเครื่องมือสื่อสารก็ดีเนี่ยพวกนี้จะเรียกเป็น อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ
ค่ะ
ส่วนในส่วนของยุทธภัณฑ์ก็จะเป็นเรื่องของเสื้อเกราะที่ใช้ในเรื่องของ การดำรง ชีวิตในสนามรบนะครับแล้วส่วนยุทธปัจจัยก็จะเป็นเรื่องของยา
อืม
เครื่องช่วยเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยฮะที่เกี่ยวกับ
อืม ยุทธปัจจัยก็คือเป็นพวกสิ่งของที่จะดำรงชีวิตอยู่ใช่ไหมคะของทหาร
ยุทธปัจจัยทั้ง ใช่ ครับ
ผ้าห่มอะไรเสื้อผ้าผ้าห่มเต็นท์ที่นอนหมอนมุ้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นั่นคือยุทธปัจจัยเหมือนกับปัจจัยสี่อะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้ายุทธภัณฑ์นี่ก็เป็นพวกเครื่องเสื้อผ้าเหมือนกันเสื้อเกราะอะไรพวกนี้ก็ยุทธภัณฑ์เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นจะเป็น ในเชิงของการใช้เพื่อใช้ดำรง ดำรงการรบนะครับจะเป็นเรื่องของการใช้อาทิเช่น
อืม
เครื่องมือ พยาบาลต่างๆเนี่ยพวกนี้จะเป็นยุทธยุทธ
อืมก็เรียกว่ายุทธภัณฑ์ส่วนว่ายุทโธปกรณ์นี่ก็คือเป็นพวกการเพื่อการรบ
ครับยุทธ
นะคะ
ใช่ครับ
อย่างเช่นอาวุธต่างๆการสื่อสารหรือแม้พวกกระสุนปืนปืนกลอะไรต่างๆพวกนี้ก็เป็นยุทโธปกรณ์ใช่ไหมคะ
ครับ ยุทธปกรณ์ทั้งหมดครับพี่
ค่ะ แล้วบริษัท Hawkeyes เนี่ย Hawk Hawkeyes Intertrade เนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ประเภทไหนจากที่จากประเทศใดบ้างคะ
ที่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีอย่างของเรานี่ก็จะเป็นตัวแทนหนึ่งของบริษัทสิงคโปร์บ้าง แล้วก็จะมีของ นิวซีแลนด์นะครับแล้วก็จะมีของเยอรมันนะครับตรงนี้ก็จะเป็น
อย่างสิงคโปร์นี่เป็นอะไรคะเป็นพวกอะไรคะที่นำเข้ามา
ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นรถรถหุ้มเกราะนะครับก็จะ
รถหุ้มเกราะ
ก็คือจะเรียกว่าเป็นรถถังนะครับแล้วก็จะมีปืนใหญ่มีพวกเครื่องกระสุน
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนของนิวซีแลนด์ก็จะเป็นพวกเครื่องช่วยฝึกนะครับก็จะใช้ในการฝึกเพื่อ สามารถให้ให้กำลังพลเนี่ย ได้ใช้ ฝึกเวลาก่อนก่อนเวลา รบจริงเราก็จะใช้พวกนี้ใช้ช่วยในการฝึกนะครับ
อืม
พวกเยอรมันก็จะเป็นพวกเครื่องบินอุปกรณ์อะไรเครื่องบินต่างๆครับ
อืมอย่างนิวซีแลนด์เนี่ยเห็นว่าพวกเอ่อเครื่องต่างๆเพื่อจะช่วยในการฝึกเนี่ยก็เห็นว่ามีผู้เกี่ยวกับเรื่องการยิงแบบเลเซอร์หรือเปล่าคะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บหรืออะไรต่างๆพวกนี้ใช่ไหมคะเป็น
ใช่ครับตอนนี้
นวัตกรรมใหม่
เราไม่สามารถใช้กระสุนจริงในการในการฝึก
ค่ะ
เพื่อป้องกันความปลอดภัยของกำลังพลที่เราใช้ฝึก เราก็จะใช้เป็นเรื่องของการใช้เลเซอร์เข้ามาช่วย
ค่ะ ใช้เลเซอร์เข้ามาช่วย
นะครับก็จะมา ยิงปืนกลแล้วก็ใช้ จำลองการยุทธ นะครับแล้วก็จำลองการการรบต่างๆแล้วก็สร้างสถานการณ์ให้ให้กำลังพลเนี่ยสามารถที่จะคุ้นเคยกับสถานการณ์รบจริง
ค่ะ
พวกนี้ก็จะช่วยประหยัดงบประมาณในการฝึก ในการในการใช้จริงนะครับ
อืม ค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีพวกประเภทพวกเครื่องบินใช่ไหมคะ พวกเครื่องบินพวกวิทยุสื่อสารต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องทางด้านธุรกิจนะคะ คุณผู้ฟังคะ ก็อย่างน้อยก็เราจะได้มีความรู้ขึ้นมานิดนึง เพราะว่าน้อยคนละค่ะ คือบริษัทที่ทำธุรกิจทางด้านนี้เนี่ยมีน้อย ดังนั้นก็เลยเมื่อได้เรียนเชิญน้องยอดหรือคุณพัสพงศ์พิทักษ์ภูสินมาพูดคุยกับเราก็เลยถือโอกาสแชร์ประสบการณ์ตรงนี้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเอ่อ น้องยอดเอ่อเอ๊ะเรียนจบมาทางด้านไหนนะคะ พี่ติ๋มลืมแล้ว
ผมจบการตลาดใช่ไหมครับจริงๆจริงๆเริ่มต้นนี่คือจบจบการท่องเที่ยวจากที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ กลับมาก็มาเรียนปริญญาโทที่กรุงเทพนะครับที่มกรุงเทพ
ค่ะ มกรุงเทพใช่ไหมคะ ด้าน
ใช่ครับ
การตลาด
ด้านการตลาด เอ็ม บี เอ ครับพี่ครับ
อ๋อ โอเค แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยมาทำธุรกิจที่ครอบครัวนี้ใช่ไหมคะ
ครับก็จริงๆคุณพ่อเริ่มก่อนนะครับคุณพ่อเริ่มธุรกิจนี้ได้สักสามสิบกว่าปีละผมเป็น
ฮ่าฮะ
generation ที่สองครับ
ค่ะ ก็เข้ามารับช่วง
พอเริ่มต้นมาก็ มาสานต่องานคุณพ่อครับ
ค่ะ ก็นะคะ ก็สานต่องานหลังจากที่ได้ไปข้ามน้ำข้ามทะเลไปเรียนหนังสือต่างประเทศแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาดูแลเรื่องของหมายถึงมาเรียนเพิ่มเติมทางด้านการตลาดด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็เข้ามารับ ตำแหน่งกรรมการผู้จัดการเลย คุณพ่อก็ไปเป็นประธานไปอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับตอนนี้คุณพ่อเป็นประธานที่ปรึกษาครับ
ค่ะ โอเค ทีนี้เอ่อมาถึงเรื่องของโซเชียลบ้างทางด้านสังคม ทราบว่าน้องยอดเองเนี่ยคือหลังจาก กลับมาแล้วก็มาเรียนทางวิทมหาวิทยาลัยกรุงเทพแล้วนอกจากนั้นก็โอ้ยไปอบรมเยอะแยะต่างๆนะคะ อะไรบ้างคะที่เข้าไปรับการอบรมมา
ก็จะมีหลักสูตรของ
หลักสูตรอะไรบ้าง
พัฒนาสัมพันธ์ส่งกำลังส่งกำลังบำรุงของ โรงเรียนส่งกำลังบำรุงทหารบกนะครับก็จะมีหลายหลักสูตรมากนะครับแล้วก็มีพระปกเกล้ามีของผู้นำยุคใหม่ในใน
ค่ะ
ระบอบประชาธิปไตยนะครับก็จะ
ค่ะ
ได้สังคมเยอะได้เพื่อนเยอะนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์แล้วก็เป็น เป็นสิ่งที่เราได้รับในความรู้ที่เราได้เรียนนะครับ
ค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยพี่ทราบมาว่าเอ่อได้เข้าไปช่วยงานทางสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยด้วย ในตำแหน่งอะไรนะคะ แล้วหน้าที่ดูแลอะไรบ้าง
ตัวนี้เป็นประชาสัมพันธ์ให้กับสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งโดยกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยเนี่ย ก็ประกอบไปด้วยสี่กีฬาประเภทที่เป็น Cue Sport ก็คือที่ใช้ใช้ไม้คิวแทง
ไมคิว ค่ะ
ครับ ก็จะมีสนุกเกอร์มีบิลเลียดมีพูลแล้วก็มีแครอมนะครับซึ่งปัจจุบันก็ บ้านเราเนี่ยก็คือสนุกเกอร์อย่างเดียวที่ ที่ได้รับการตอบรับค่อนข้างเยอะเนื่องจากมี มีฮีโร่อย่างพี่ต๋องศิษย์ฉ่อยซึ่ง
อ่าคุณต๋องสิทธิ์ฉ่อย
สร้างชื่อเสียงในประเทศไทยเยอะมากครับ
ค่ะ ค่ะ ก็
ก็
อย่างคุณต๋องสิทธิ์ฉ่อยนี่เขาได้อ่าตำแหน่งคืออะไรนะคะตำแหน่งของเขา
ใน ตอนนี้
ในอดีต
ปัจจุบันเนี่ยพี่ต๋องอยู่ในในตำแหน่งเจ็ดสิบสี่ของโลก แต่ว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดที่เราทราบกันอยู่ก็คือพี่ต๋องได้ที่สามเป็นที่สามของโลกซึ่งปัจจุบันก็ยังถือว่าเป็น เป็นบุคลากรที่ทางกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้มากที่สุดเพราะอย่างหลายๆกีฬาก็ยังยังไม่ถึงที่ที่สามของโลกนะครับ
ค่ะ
และในขณะเดียวกันเนี่ย กีฬาสนุกเกอร์ ถือเป็นกีฬาอาชีพนะครับใน การสนับสนุนของการกีฬาแห่งประเทศไทย
ค่ะ ค่ะดังนั้นเอ่อพูดถึงกีฬาสนุกเกอร์แต่ว่าเวลาเรียกในสมาคมก็คือกีฬาบิลเลียดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะเป็นสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยปัจจุบันนี้เนี่ยมีประเภทของการแข่งขันแบบไหนบ้างแล้วก็ได้ทราบว่ามีผู้หญิงด้วยใช่ไหมคะปัจจุบันนี้
ใช่ล่าสุดนะครับปีนี้เราได้นักกีฬาสนุกเกอร์ผู้หญิงอายุเพียงสิบห้าปีนะครับ
ค่ะ
ได้เป็นแชมป์โลก ผู้
อุ้ย
ผู้หญิงสมัครเล่น
แชมป์โลก
ซึ่งใช่ครับเป็นกีฬาสมัครเล่นนะครับของผู้หญิงเด็กอายุสิบห้าเองครับก็ถือว่าเป็นสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเยอะมาก
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
นะครับแล้วก็ล่าสุดก็เพิ่ง
อืม
สองอาทิตย์ที่แล้วก็มีนักสนุกผู้ชายนะครับไปได้แชมป์โลกสมัครเล่น ประเภทซีเนียร์ก็คือสี่สิบปีขึ้นไป
ค่ะ
ซึ่งแชมป์โลกคนนี้เป็นพ่อ ของน้องคนที่ได้แชมป์โลกผู้หญิงด้วย ซึ่ง
อืม
บ้านนี้ตระกูลนี้เขาเขาสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยเยอะมากเลยพี่
เท่ากับมีคุณพ่อเป็นเทรนเนอร์เป็นโค้ชให้เลยใช่ไหมคะเลยทำให้น้องเนี่ยสามารถที่เข้าสู่ในระดับอินเตอร์ระดับโลกได้แปลว่าคงฝึกมาตั้งแต่เล็กๆเลยล่ะสิ
ครับ รู้สึกน้องก็จะเล่นตั้งแต่เจ็ดแปดขวบอะครับ
โอ้
แล้วเป็นด้วยนะฮะโอ้น่ารักมากเลยคนนี้เก่งและอนาคตไกลมากครับพี่
ค่ะ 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 เอ่อพูดถึงกีฬาสนุกหรือว่ากีฬาบิลเลียดเอ่อแบบประเภทผู้หญิงเนี่ยเขาเริ่มกันมานานหรือยังในระดับโลกเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยในสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย เริ่มผู้หญิงเนี่ย ก็จะเริ่มมีกีฬาสนุกเกอร์เพราะปกติในกีฬาสนุกเกอร์เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นกีฬาที่ผู้ชายเล่นเยอะมากแต่ณขณะเดียวกันเนี่ยพอเริ่มมามีผู้หญิงแล้วก็เริ่มจัดการแข่งขันเป็นระดับโลกแล้วเนี่ย
ใช่
ก็จะมี ผู้หญิงที่ให้ความสนใจเยอะมาก นะครับแต่ว่าณขณะเดียวกันเนี่ย
อือฮึ
บ้านเราเนี่ยต้องยอมรับว่าผู้หญิงไม่ค่อยเล่นสนุกเลยพี่
ใช่ใช่
ใช่แล้วณขณะเดียวกันเนี่ยเด็กคนนี้เนี่ย ต้องยอมรับว่าเขาได้รับการสนับสนุนจากคุณพ่อซึ่งเป็นนักสนุกเก่าอยู่แล้ว
คุณพ่อ อือฮึ
ก็เลยทำให้เด็กคนนี้ พัฒนาการดีมากแล้วก็เติบโตเติบโตในในในวงการสนุกเกอร์มากครับ
ค่ะ เลยได้เป็นเขาเรียกแชมป์โลกเหรอคะแบบประเภทสมัครเล่น
แชมป์ แชมป์สมัครเล่นโลก
เอ่อ
หญิง
แชมป์สมัครเล่นโลกแล้วเขามีเอ่อจำกัดอายุไหมคะว่าจะต้องเท่าไหร่อย่างไรต้อง
ในส่วนของสมัครเล่นไม่ได้จำกัดอายุครับพี่ครับ
อ๋อ
จริงๆในระดับเมนทัวร์หรือระดับโลกจริงๆก็ไม่ได้จำกัดอายุนะครับ
อืมค่ะคือเป็นกีฬาที่ไม่จำกัดอายุว่าอย่างนั้นเถอะเพราะว่าอย่างเอ่อกีฬาบางประเภทจำกัดอายุจำกัดส่วนสูงน้ำหนักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย สนุกเกอร์เนี่ยวันนี้เรายังเห็นอยู่ว่าอย่างสตีฟเดวิสซึ่งเป็นตำนานของสนุกเกอร์จริงๆเนี่ยปัจจุบันก็ยังเล่นอยู่
อือฮึ
แต่ว่าณขณะเดียวกันเนี่ยความ สมรรถสมรรถนะทางร่างกายเนี่ยมันจะลดถอยไปตามอายุอาทิเช่นสายตาก็ดีเรื่องของโครงสร้างร่างกายก็ดีพวกนี้จะทำให้ให้สมรรถนะทางร่างกายเนี่ยจะลดลง
ค่ะ ค่ะ
แต่ณขณะเดียวกันเนี่ย เขาก็ยังสามารถเที่ยงที่จะรักษาระดับของการเล่นได้อยู่ ถ้าตราบใดที่เขายังอยู่ในในระดับ
อือฮึ
หกสิบสี่ ของโลกได้ถือว่าเขายังเป็น professional อยู่เป็น main tour ครับพี่
อือฮึ อืมค่ะดังนั้นก็คือว่าขึ้นอยู่แหละกับเจ้าตัวนะคะว่าถ้าเผื่อว่าได้ครองแชมป์มาแล้วเนี่ยจะรักษาแชมป์ไว้อยู่ได้นานเท่าไหร่ตราบใดที่ยังไม่ได้โยกย้ายเปลี่ยนอาชีพจะอยู่ในอาชีพนี้ก็ต้องประคองคือก็ต้องฝึกฝนอยู่อย่างต่อเนื่องสมรรถภาพจะต้องให้แบบดีเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมแต่ถ้าหากมันก็มีนะคะตามอายุขัยก็อาจจะลดน้อยลงไปก็แล้วแต่คนแต่ก็ยังสามารถที่จะยืนอยู่ได้นะคะยังจะแข่งขันอยู่ได้จนกว่าเจ้าตัวจะรู้สึกว่าเอาล่ะพอแล้วก็ก็ก็จากออกไปแล้วอาจจะไปเป็นหน้าที่เป็นโค้ชเป็นอะไรแบบนี้โดยไม่ไม่แข่งเองใช่ไหมคะ
เป็นโค้ช ครับ ใช่ครับเป็นโค้ชเป็นเทรนเนอร์หรือแม้กระทั่งเป็นเป็น
ค่ะ
พิธีกรพากย์อะไรต่างๆนะครับก็จะมีหลายคนที่ที่ผันตัวเองไปทางนี้ก็เยอะครับพี่
อืมเพราะว่าเชี่ยวชาญอยู่แล้วใช่ไหมคะเวลาเป็นพิธีกรเนี่ยมีความรู้มีเทคนิคต่างๆก็สามารถที่จะเอามาพูดคุยให้คุณผู้ฟังหรือว่าคุณผู้ชมนี่ได้เกิดมีอรรถรสมากขึ้นนะคะเพราะว่าเป็นคนที่อยู่ใน field นี้โดยตรง และมาพากย์สนุกนะคะเป็นคนที่รู้สนุกแล้วก็มาพากย์สนุกเองนะคะ พูดถึงเรื่องสนุกหรือบิลเลียดเนี่ยนะคะน้องยอดค่ะ ปัจจุบันนี้เนี่ยเห็นบางที่เขาก็บอกว่าห้ามเด็กอายุเท่านั้นเท่านี้เข้าอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะกฎตรงนี้มันยังไง เพราะว่ามันมีบางส่วนก็คือเล่นเป็นแบบอาชีพ บางส่วนอาจจะมีเรื่องของคาบเกี่ยวเรื่องของการพนันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาหนึ่งของสมาคมกีฬาสนุกเกอร์มากเพราะว่าพรบของกีฬาเนี่ยกำหนดให้กีฬาสนุกเกอร์เป็นกีฬาการพนัน
อืม
นะครับซึ่งพรบฉบับเนี่ยเขียนมาประมาณสักสี่ห้าสิบปีแล้วครับแต่ณขณะเดียวกันเนี่ย
อืม คือสมัยนั้นยังไม่ได้แข่งขันกันเป็นกีฬาถูกไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้ยังไม่ถือว่าเป็นกีฬาเราก็ถือว่าคนที่เข้ามาในโต๊ะสนุกก็ถือว่ามามั่วสุมกันบ้างมาเล่นการพนันกันบ้าง
ตอนนั้น
แต่ถามว่าที่สุดแล้วจริงๆเนี่ย ทุกกีฬาถ้าคนจะเล่นเนี่ยผมว่านะ
อืมใช่
เขาเขาเล่นการพนันได้ทุกทุกกีฬาอยู่แล้ว
ก็ใช่
นะครับแต่ณขณะนี้เนี่ยวันนี้ เนื่องจากกีฬาสนุกเกอร์เนี่ยเป็นกีฬาอาชีพนะครับ ถือว่าเป็นกีฬาที่สนับสนุนการพัฒนาด้านกีฬาให้กับนักสนุกเกอร์ของไทยเนี่ย เราก็ต้องพยายามที่จะทำอย่างไรให้พัฒนาเด็กเยาวชนของเราให้เติบโตได้ในในพัฒนาการในการเล่นกีฬาให้ได้ ซึ่งตรงนี้คือปัญหาที่เรา
ค่ะ
ติดขัดอยู่ตลอดเพราะปัจจุบันเนี่ยอย่างเด็กนักกีฬาเนี่ยที่เราคัดมาจากเยาวชนแห่งชาติก็ดี
อืม
เยาวชนจังหวัดก็ดีหรือแม้กระทั่ง กีฬาแห่งชาติก็ดี เด็กพวกนี้อายุต่ำกว่าสิบแปดทั้งนั้น
ค่ะ
เราก็ต้องดึงเด็กพวกนี้เข้ามาอยู่ในศูนย์พัฒนากีฬา หรือเรียกว่า Sport Academy ของสนุกเกอร์
ค่ะ
ทุกวันนี้เราเราพัฒนาเด็กเนี่ยปีละประมาณสิบคนซึ่งหมายความว่าเด็กพวกนี้จะต้องมาเก็บตัวอยู่กับเราเลยจันทร์ถึงศุกร์ซ้อมทุกวัน นะครับเสาร์อาทิตย์เราส่งให้ไปเรียนเพราะว่าเราต้องการให้เรา
ค่ะ
มีความรู้ด้วย
อือฮึ
และเด็กพวกนี้ก็คือเด็กที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในอนาคตแต่ณขณะเดียวกันเราโดนไปติดตรง
ค่ะ
เรื่องของพรบการพนัน
อืม
มันก็เลยทำให้การพัฒนาเด็กพวกนี้ยากขึ้น
อืม
นะครับ
แล้วตรงนี้เอ่อทางสมาคมหรือคณะกรรมการทางด้านการกีฬาเนี่ยได้มีการหารือกันไหมว่าอยากจะขอมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของกฎหมายอะไรต่างๆที่จะขยับกันเนี่ยเอ่อ
เรา
มีการ คุยกันไหมคะ
ณปัจจุบันเราพยายามที่จะผลักดันนะครับในเรื่องของการแก้พรบฉบับนี้
อือฮึ
แต่ซึ่งปัญหาของเราก็คือว่า เรียนตรงๆก็คือว่า พอเราเริ่มต้นได้ แป๊บหนึ่งก็เปลี่ยนรัฐบาลอีกแป๊บหนึ่งก็เปลี่ยนรัฐบาลอีกเพราะฉะนั้นความต่อเนื่องในการการดำเนินงานอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างมีปัญหานิดนึง
อ๋อ อ๋อฮะยังไม่ต่อเนื่อง
ครับแต่ว่าที่สุด
ค่ะ
เราก็ต้องค่อยๆพยายามอยู่ดีครับเพราะว่า
ค่ะ
ผมยังอยากเห็นให้มีสองสองเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้ในอนาคตนะครับ
ค่ะช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงดีนะคะเพราะว่าเขามีการปฏิรูปทางด้านการเมืองการปกครองก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องปรับเปลี่ยนน่าจะเป็นช่วงดีไหมคะที่จะนำเสนอ
ครับก็ยังคงต้องฝากไว้นะครับเพราะว่าเนื่องจากเราก็พยายามผลักดันมาหลายรัฐบาลละอันนี้แต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ผมเชื่อว่าถ้าตราบใดที่ผมยังอยู่กับสมาคมสนุกเกอร์ผมผมเชื่อว่าวันหนึ่งผมผมสามารถที่จะผลักดันให้มันเกิดขึ้นให้ได้นะครับ ท็อปก็จะได้เงินรางวัลหมดเลยครับ
ค่ะถ้าในอนาคตนะคะมีผู้นิยมเล่นมากๆขึ้นนะคะแล้วก็สามารถที่จะไต่เอ่อเขาเรียกว่า พา ชื่อเสียงของประเทศไทยเนี่ยนะคะอย่างอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะก็คิดว่า อาจจะมีสปอนเซอร์เข้ามาได้เยอะขึ้นนะคะมาช่วยเหลือกันแล้วก็ทำให้เด็กและเยาวชนเนี่ยได้มีกีฬาอีกประเภทหนึ่งนะคะที่สามารถที่จะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็สามารถที่จะนำรายได้มาสู่ตัวเองและครอบครัวนะคะวันนี้ เสียดายจังเลยหมดเวลาแล้วนะคะต้องขอบขอขอบคุณน้องยอดนะคะน้องพัสพงศ์พิทักษ์ภูลศิลป์
ได้ครับ
ทางรายการขอขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทยและคุณทวีพันธ์ยิงคานุสรณ์ที่ได้ให้การสนับสนุนรายการนะครับ
ทุกชีวิตต้องการไฟฟ้าเพื่อ
จะได้ไม่กลัว ไม่มีแล้ว
ไม่เห็นมีเลยอะไหนอะหิ่งห้อย
เพื่อจินตนาการของเด็กๆ
เพื่อชีวิตที่เบ่งบานบานบาน
ให้ฝันผมเป็นจริง
เพื่อความอิ่มท้อง เพื่อความปลอดภัยเห็นไหม เห็นแนบเลย เพื่อความสุข
เราจำเป็นต้องมีโรงไฟฟ้าให้เพียงพอเพื่อทุกการพัฒนา และเพื่อชีวิตใหม่ที่เพิ่มขึ้น
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีกระต่าย
กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย